ค่ะ ตอนนี้อยู่กับยายพิมพ์นะคะ
อยู่ในบ้านมันก็ไม่มีอะไร
อยู่บ้านหนองขอนตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ดูของหมุนมันหลายอย่าง
อยากถามคุณยายพิมพ์ว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างคะ ถึงได้มากินน้ำว่านค่ะ
โอ้ตอนที่แรกมันก็เหนื่อยมันเดินไม่ไหวมันก็
ค่ะ
ตอนที่แรกมันเป็นไข้ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคตับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตับอักเสบ
ค่ะ
เขาก็บอกไปตรวจมหาราชก็ไป3 เที่ยก็ยังไม่ได้ตรวจดอกไปที่ ซี่นี่แหละยังได้ตรวจเขาก็ไปตรวจแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีโรคตับหายก็กินยาตัวนี้แหละก่อนจะไปเนี่ยกินยาตัวนี้ไป
ค่ะ
ได้เก็บเดือนแล้วแหละก็ไปเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของมาแข็งแรงแค่ทีเนาะ
ค่ะ กินไปกี่ขวดคะถึงได้อาการมันดีขึ้นรู้สึกว่าเอออาการ
ก็ตอนที่แรกมันก็ ขวดที่แรกน่ะมันก็เชิงเบาๆอยู่ก็พอ2 ขวด3 ขวดมันต่อมาก็พอเบิดขวดที่3เนี่ยก็ไปหาหมอไปตรวจดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ตับน่ะหมอสีคิ้วบอกว่าเป็นตับอักเสบหมอก็บอกว่าให้ไปเร็วๆ
ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นน้อยเป็นมากอยากรู้ว่าเป็นตับอักเสบอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
หมอสีคิ้วก็เขียนใบส่งตัวไป ก็ไปเขาก็ แบบก็ยังไม่รู้หรอกเนาะก็ไป ที่แรกมันเขานัดไป2 โมงเช้าก็ไปถึง3 โมงเขาก็ไม่ทำอะไร
<laughs> ไปอีกรอบนึงค่ะ
<laughs> ก็ไปอีกก็ไปอีกรอบนึง
ล่าสุดดีวันที่เท่าไหร่คะที่ไป
ล่าสุดนี้วันที่เท่าไรก็จำไม่ได้หรอก
ค่ะ
ลืมไปละ
ค่ะ
เพราะว่าไม่เคยช่างจำสักที
<laughs> แล้วตอนนี้คือตรวจล่าสุดนี่เป็นยังไงบ้าง
ที่ว่า ตรวจล่าสุดหมอเขาบอกว่าเอาเข้าห้องเช้าเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรว่างั้น
ถือขวดเหล้าติ
อืม เอาก่อน
ว่าหายแล้วว่างั้นไม่มียายว่างั้นเขาก็บอกว่าหายแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ